สวัสดีครับ กลับมาเจอกับอันปฏิพัทธ์ออโต้อีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ครับอันเอาใจสาวกคนที่อยากจะออกรถเก๋งใช้งานนะฮะในช่วงของก่อนสิ้นปี สองห้าหกสี่ นี้นะครับอันคัดมาสวยๆให้ดูอีกหนึ่งลำนะฮะถ้าเกิดใครเพิ่งเข้ามารับชมคลิปนี้เป็นครั้งแรกรบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยแล้วก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนการอัปเดตนะครับหรือว่าตัวคลิปวิดีโอใหม่ๆจากร้านรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้นะครับตรงนี้อันต้องขอขอบพระคุณล่วงหน้าไว้นะที่นี้เลยเรามาเริ่มรับชมตัวรถกันดีกว่าครับ สำหรับคันนี้อันพาเจ้า Vios นะฮะ Gen สามนะครับ หนึ่งจุดห้า ตัว J ออโต้ปี สองพันสิบหก นะครับ ถ้าเกิดตัว Gen สาม นี่ตรงนี้ก็ต้องบอกเหมือนเดิมอย่างเช่นเคยนะฮะเพราะว่าตัว Gen สาม นี่ถ้าเกิดเป็นตัวก่อนปี สิบหก นี่มันจะเป็นตัวเครื่องที่เป็นรหัส หนึ่ง เอ็น แซด นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นตัวปี สิบหก ที่เขาเรียกว่าเป็นตัว minor change Gen สาม minor change หรือว่าปี สิบหก อัพขึ้นมานะครับมันจะเป็นตัว สอง เอ็น อาร์ ก็คือจะเป็น Auto ซี วี ที แบบ เจ็ด speed นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นตัว หนึ่ง เอ็น แซด เนี่ยมันจะเป็น Super อี ซี ที แบบ สี่ speed นะครับสีขาวเดิมโรงงานนะครับ Vios เนี่ยตอนนี้อันจัดโปรเด็ดๆไว้ให้ด้วยนะเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวมาแนะนำให้ฟังกันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับตัวรถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่าจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมายนะครับลำนี้อีกคันหนึ่งที่เป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับเพราะนั้นอันอยากเอามาอัปเดตให้ดูก่อนถ้าเกิดต้องการตัว Vios ราคาย่อมเยาผ่อนสบายๆอันมีคันนี้รองรับไว้ให้นะครับถ้าเกิดชอบถูกใจไม่ใช่เรื่องยากโทรเข้ามาติดต่อเข้ามา add ไลน์มาได้รถกลับบ้านแน่นอนไม่ว่าจะมีเครดิตหรือว่าไม่มีเครดิตก็แล้วแต่ขอเพียงแค่มีอาชีพครับและก็รายได้ที่สามารถตรวจสอบได้อันขอแค่นั้นเองอันไม่ได้ขออะไรเยอะเลยที่เหลือเนี่ยขึ้นอยู่กับพี่ๆแล้วนะครับว่าจะมาคุยกันหรือเปล่าจะมาสอบถามกันหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับก็จะเป็นตัวสีขาวนะฮะ standard เลย นะครับโดยส่วนใหญ่แต่งสวยทรงเฟี้ยวนะฮะไฟหน้าเดิมนะครับตรงนี้มันสามารถทำอะไรเพิ่มเติมได้อีกเยอะนะฮะอย่างเช่นบางคนอยากจะเปลี่ยนเป็นพวกแบบของ อาร์ เอส กระจังหน้า อาร์ เอส อะไรพวกนี้มันก็มีตัวให้เปลี่ยนตัวเลือกเยอะ accessory เยอะนะครับเราดูด้านข้างสักนิดหนึ่งครับ สำหรับในส่วนของตัวด้านข้างนะฮะถ้าเกิดเป็นตัว J เนี่ยล้อมาเดิมๆเนี่ยจะเป็นกระทะแปะแบบนี้นะ นี่อ่านให้ดูกันแบบสดๆเลยนะฮะแล้วก็ทรงรถเนี่ยถ้าเกิดของเดิมเนี่ยมันจะประมาณสามนิ้วสอดนะฮะ ลอดซุ้มนะฮะซุ้มหุบพอดีนะครับไฟเลี้ยวแก้มข้างนะครับรถอีกรุ่นหนึ่งในส่วนของตัวแบรนด์ตลาดที่มันมีทรงเดิมๆจากโรงงานของมันอยู่แล้วอันแนะนำเป็นตัว Vios นะเพราะจริงๆเนี่ยถ้าเกิด Vios เนี่ยมันสามารถทำได้หลายอย่างมากใช้งานในชีวิตประจำวันเน้นนะฮะอยากออกใช้งานคันแรกสักคันหนึ่งในเลทผ่อนที่สบายๆแต่ว่ายังเป็นตัวรถปีใหม่อยู่แต่มากกว่านั้นโดยรวมโดยรวมแล้วสภาพต้องสวยรถต้องพร้อมใช้งาน นะครับคันนี้เลยอันอยากแนะนำให้นะฮะเพราะนั้นภายในเดือนพฤศจิกายนนี้นะฮะช่วงนี้อ่านทำคลิปคันนี้เนี่ยมันเป็นวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนแล้ว นะครับคราวนี้เนี่ยอยากจะฝากบอกพี่ๆทุกท่านนะฮะถ้าเกิดใครมีแผนที่จะออกรถภายในช่วงนี้อยู่แล้วนะฮะโทรเข้ามาสอบถามก่อนได้ถ้าเกิดในเรื่องของตัวเงื่อนไขรายละเอียดอะไรต่างๆวันนี้มันตกลงปรงใจของทงของแถมอะไรพวกนี้คุณลูกค้าเห็นดีเห็นด้วยลองไปกลับไปปรึกษาทางครอบครัวภรรยาคุณพ่อคุณแม่ถ้าเกิดมันโอเคลงตัวแล้วว่าจะมาจองออนไลน์ที่หลังก็มาได้เลยอันยินดีพร้อมรับใช้พร้อมให้บริการเต็มที่นะครับ ทรง body สวยนะฮะสีขาวนะครับสม่ำเสมอกันทั่วทั้งคันนะฮะเป็นอีกสีหนึ่งตัวสี standard นะครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ยตอนนี้เราจะมีตัว Vios ค่อนข้างที่จะครบนะฮะขาวบรอนซ์นะฮะเทา silver นะครับหรือว่าจะเป็นตัวสีดำนะครับแต่เดี๋ยวรอให้รถมันเข้ามาพร้อมๆครบๆกันอีกทีหนึ่งก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งอันจัดเป็นตัวเซ็ตสามสหายมาให้นะครับฝาท้ายเดิมนะครับรถไม่เคยโดนชนท้ายแน่นอนนะฮะไฟโคมไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบ Vios เนี่ยอยากจะบอกพี่ๆอีกอย่างหนึ่งนะถ้าเกิดอยากจะแต่งสวย จัดแค่ fitment ตัวรถพอแล้วก็ใส่แม็ก แค่นั้นเองนี่คือในส่วนของตัวความจบแล้วนะครับหรือถ้าเกิดในแนวของสาย วี ไอ พี นะครับจะเป็นตัวสเกิร์ตรอบคันใส่สปอยเลอร์พวกนี้อันนี้เราค่อยมาว่ากันหน้าร้านอีกทีหนึ่งถามว่ามันใส่แบบนั้นได้ไหมได้แต่ถ้าเกิดอันว่า Vios เนี่ยถ้าเกิดมันสวยๆเนี่ย standard รถมันมีทรงมาจากโรงงานอยู่แล้วถูกต้องไหมครับเราแค่จัด fitment ตัวรถหรือว่าโหลดแล้วก็ใส่พวกแม็ก แต่งนิดนึงเนี่ยสวยแล้วแค่นั้นเองนะฮะดูด้านในกันสักนิดนึงครับพี่ๆครับไป สำหรับในส่วนของตัวด้านในนะฮะก็จะมีเป็นตัว Airbag นะครับหรือว่าถุงลมนิรภัยคู่หน้ามาให้ตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะฮะ Vios ตัว gen นี้มันก็จะมีภายในสองแบบนะครับก็จะเป็นตัว two tone นะฮะแล้วก็จะเป็นตัวดำล้วนแต่ว่าอันว่าดำล้วนแบบนี้สวยนะ body ด้านนอกขาวภายในดำ super black แบบนี้ถูกใจวัยวัยรุ่นแน่นอนนะครับแล้วก็เกียร์ออโต้นะฮะมีตัวโหมด change เกียร์มาให้นะครับกุญแจก็จะเป็นตัวดอกแบบธรรมดาสำรองก็จะเป็นกุญแจธรรมดาเช่นเดียวกันนะฮะแต่ว่าตัว J เนี่ยอันนี้อันแปลกใจอยู่อย่างหนึ่งเพราะว่าปกติแล้วว่าตัว J เนี่ยมันจะไม่มีเป็นตัว traction control มาให้แต่ J ตัว Gen สามอันนี้มี traction control มาให้นะครับแล้วก็กระจกเป็นแบบปรับไฟฟ้านะฮะเบาะผ้าสีดำนะฮะลายกราฟฟิตี้ตรงกลางอะไรพวกนี้หรือว่าในเรื่องของตัวการใส่รายละเอียดตรงนี้ถือว่าสวยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวพื้นทงพื้นที่ด้านในนั่งได้สบายนะฮะยืดคงยืดขาขับอยู่ในกรุงเทพในตัวเมืองนอกตัวเมืองออกต่างจังหวัดอะไรแบบนี้พาครอบครัวไปเที่ยวในช่วงวันหยุดเนี่ยว่า perfect เลยแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับอันนี้ก็คือในส่วนตัวด้านในนะฮะเดี๋ยวเราไปสุบกันหน้ารถแล้วก็บอกราคาสำหรับ Vios คันนี้กันดีกว่าไปครับ โอเคก็เรียบร้อยกันอีกหนึ่งคันนะในส่วนของตัว Vios นะครับสำหรับเดือนพฤศจิกายนนี้ก็จะมีรถเข้ามาใหม่ๆเรื่อยๆนะครับให้กับพี่ๆทุกท่านได้มีตัวเลือกที่หลากหลาย แล้วก็ในเรื่องของตัวการใช้งานที่ครบถ้วนนะครับก็อย่างเช่นตัว Vios คันนี้เช่นเดียวกันนะฮะคราวนี้เนี่ยเรามาพูดในเรื่องตัวราคากันต่อดีกว่าครับสำหรับตัว Vios หนึ่งจุดห้า ตัว J รถปี สองพันสิบหก คันนี้ออโต้นะฮะที่ร้านเราจะตั้งราคาขายอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ฟังไม่ผิดครับ อันย้ำนะ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน เครดิตดีฟรีดาวน์ได้ ไม่มีเครดิตก็ฟรีดาวน์ได้ ผ่อนอยู่เดือนละ เจ็ดพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะครับ เพราะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดออกรถภายในเดือนนี้ ขับฟรี เก้าสิบ วัน อันย้ำนะครับว่าขับฟรี เก้าสิบ วันนะ สาม เดือนเต็มๆ แต่มันไม่มีแค่ตัวขับฟรี เก้าสิบ วันนะ ในส่วนของตัว Vios อันจัดหนักจัดเต็มให้ในส่วนของตัวโปรเสริมก็คือ Accessory ของแต่งต่างๆ มีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยเราลองมาไล่กันนะฮะ กล้องมองหน้ามองหลัง ครอบกระจกมองหลังนะครับ สอง ฟิล์มรอบคันติดให้ใหม่นะฮะ สาม พรมกระดุมนะครับ สี่ เบ้ารองมือนะฮะ แล้วก็มือเปิดที่เป็นแบบโครเมียมนะครับ แล้วก็ ห้า คิ้วกันศาสตร์นะครับ หก สุดท้ายนั่นก็คือแม็กขอบ สิบห้า ตรงนี้สามารถเลือกลายได้ T E R E C E R P F วัน ตรงนี้มีให้เลือกกันแบบเต็มกราฟเลย แล้วแต่ชอบจัดทรงได้ใส่แม็กได้ นี่คือ หก อย่างสำหรับตัว Vios แล้วก็ขับฟรี เก้าสิบ วัน ตรงนี้ขอให้เก็บตรงนี้ไว้พิจารณาให้กับพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ ถ้าเกิดอยากออกรถใช้งานอยู่แล้วรถเก๋งตัวรุ่นนี้ แน่นอนว่าจบอีกคันหนึ่งนะครับ ใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลย จะโทรเข้ามาก็ได้ครับ หรือว่าจะเป็นตัว ไอ ดี ไลน์ หรือว่า inbox เข้ามาใน Facebook ตรงนี้ก็แล้วแต่การสะดวกในช่องทางการติดต่อเลยนะครับสำหรับคลิปนี้อ่านก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ แล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะครับ เป็นกำลังใจกับพวกเรา กดไลค์ กด Subscribe และเดี๋ยวคลิปหน้ามีรถรุ่นไหนเข้าใหม่ หรือว่ามีคันไหนมาแนะนำให้กับคุณลูกค้าได้รับชมเป็นอย่างนั้น เดี๋ยวรอติดตามดูกันได้เลย คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ